ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำร้าน Siamrshop ร้านเติม Robux แบบกลุ่มเรทห้า แบบ ไอ ดี พาส เรทสูงสุด เจ็ดจุดห้า เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ RPGshop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี พาส เรทเจ็ด ระบบกลุ่มเรทห้า ติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ หากกำลังมองหาร้านเติม Robux ดีๆ ขอแนะนำร้าน FestZa Shop ระบบ ไอ ดี พาส เรทเจ็ด และระบบกลุ่มก็เรทห้า เช่นกัน ติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ช่วง
ขาย
ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
โฮโฮโฮ เจอจ้าเหลือเกิน เฮ้ยสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker นะครับ วันนี้อยู่เกม Islands นั่นเองในวันนี้ Islands ก็จะมีการอัปเดต มากมายคืออัปเดตสุดๆไปเลยอะคิดว่าแบบถ้านั่งไล่ตามก็คงคิดว่าน่าจะพูดยาวแน่นอนคลิปนี้ ทีนี้พี่ก็ไม่ได้ลงคลิปนี้นานด้วยสิคิดถึงทุกคนมากเลยนะสำหรับคนที่ชอบดู Islands ก็ มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถพิมพ์ด้านล่างไว้ได้เลยนะจ๊ะว่าแบบอยากให้พี่ทำเรื่องอะไรก็บอกได้ เฮ้ยโหมันตรงกับต้นไม้พอดีเลยเนี่ยเพิ่งเห็นเจ๋งจัง โอ้โห โอเคมาก็ก่อนที่จะไปดูครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่เช่นเดิมนะครับขอบคุณมากครับ เฮ้พี่ก็พูดทุกคลิปเลยวันนี้พี่ง่วงมากถ้าพี่พูดผิดขออภัยนะทุกคน ก็นี้ครับสำหรับอัปเดตใหม่ก็คือแร่ copper ก็จะเป็นหนึ่งแร่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใน patch อัปเดตนี้ก็จะมี เขาเรียกอะไรอ่ะเป็น cutscene คือตอนที่เราเข้ามาในบ้านครั้งแรกอ่ะ แต่ไม่ชัวร์ว่าต้องเข้าจากเมืองหรือเปล่านะมันจะซูมเกาะเล็กๆเกาะหนึ่งสักจุดหนึ่งอ่ะแล้วก็มันจะมีแบบ นั่นแหละสมมติของของพี่อ่ะคือจุดตรงนั้นเนี่ยเนี่ยเออที่มันจะเป็นมุมกล้องเวียนแต่พี่ไม่ได้อ่านเอาไว้เนาะ ก็ ให้เราไปหาเกาะเกาะนั้น โอ้ยเดินลำบากโดยเกาะเกาะนั้นนะครับเออเขาเรียกพี่เรียกว่าจุดขุดแร่ copper ดีกว่าก็สำหรับจุดนี้นะครับเป็นจุดที่นานๆทีจะมาครั้งก็คือยี่สิบชั่วโมงจะมาหนึ่งครั้งนั่นเองยี่สิบชั่วโมงชีวิตจริงนะทุกคน ฉะนั้น ถ้าเราอุ้ยเกือบไปแล้ว ถ้าเราเจอจุดนี้ห้ามขุดทิ้งเด็ดขาดถ้าเราขุดทิ้งก็เหมือนกับเรา ต้องรอใหม่ยี่สิบชั่วโมงนะฉะนั้น ขุดอย่างระมัดระวัง เดี๋ยวมันจะใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะทุกคน จะเป็นสองช่องรอบๆรูเลยแหละใช่ สองช่องรอบๆรูให้เราทำเครื่องเจาะมาเครื่องดริลเดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่ามันใช้อะไรบ้างถ้าเราทำเครื่องเจาะมาเล็งไปที่รู copper คลิกซ้ายอ่านี่คือเครื่องเจาะติดตั้งสำเร็จแล้วนะ
ว้าว
เนี่ยเรียบร้อยเครื่องสุดใหญ่เลยอ่าเห็นไหมว่าเวลามันขุด มันจะได้แร่ copper ออกมาอย่างนี้เออเป็นมังคุดเปลือกเน่าแบบนี้เลย พี่ชอบเรียกว่ามังคุด จุดนี้ ยี่สิบ ชั่วโมงมาครั้งหนึ่ง อันนี้ย้ำอีกรอบหนึ่ง ฉะนั้นอย่าขุดทิ้งและวางเครื่องเจาะอย่างแม่นยำนะจ๊ะ มีพื้นที่มันด้วย
แม็ก
สองคูณสอง
แม็กสองเกาะ
แม็กสองเกาะ คือเดี๋ยวมันจะมีโอกาสออกมาอีกเกาะหนึ่งเหรอ
ใช่ยี่สิบชั่วโมงจะออกมาอีกเกาะหนึ่ง
ปอแล้วสมมติมันมีวันหมดไหม
ซึ่งมันแม็กทั้งหมดสองเกาะ น่าจะไม่นะอยู่มาสามสี่วันนะ
เออ ก็ปอขุดมา สามสี่ วันก็ยังอยู่เนาะ ก็คือขุดไปเลย แต่ระวังอย่าไปขุดไอ้จุด copper ทิ้งนะ เพราะว่า ยี่สิบ ชั่วโมงเกิดครั้งหนึ่งนะ อย่าไปขุดเล่นจ้ะ โอเค ไป ไปดูเกาะปอเลยดีกว่า โอ้ ปอ
ลำบาก
ลำบาก ลำบน โอ้ย โอเค เดี๋ยวพี่ดูเครื่องเจาะก่อน เครื่องเจาะจริงของหาไม่ยากเลยนะ ก็จะมี crystallized iron เออ จริงๆ อันนี้ก็แหละ หายาก <laughs> แล้วก็มี blue sticky gear นะ หนึ่งอันเอง แล้วก็มี steel rod แปด ถือว่าหาไม่ยาก ใช่ หาไม่ยาก แล้วก็วางให้ตรงแค่นั้นเอง อ่า เดี๋ยวพี่ไปอธิบายเรื่องกลไกมันก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะให้มาดูของทีหลัง เราสังเกตเห็นเครื่องนี้ไหมครับ เครื่องนี้ของบ้านปอก็เป็นเครื่องเจาะ แล้วก็ปอต้องใส่ถ่านหิน มันเป็นช่องใส่ถ่านหินเนี่ย เพื่อให้แบบมันทำงานอย่างเงี้ย เออ เหมือนเขาเตรียมพร้อมให้มันทำงานตลอดเวลาเนาะ จะได้ใส่ถ่านหินทางเดียว แล้วก็ลงเครื่อง เครื่องเผา เครื่องเผา เครื่องเผาเดิมๆที่เรามีนั่นแหละ มันจะกลายเป็น copper ingot เออ แร่ copper ore จะกลายเป็น copper ingot เข้าเตาเผาเดิมๆ ทีนี้มันจะมี copper press copper press เป็นเหมือนกับตัวปั๊มอ่ะ เหมือนเป็นแม่พิมพ์เพื่อให้มัน เพื่อให้แร่ copper เนี่ย มันออกมาเป็นรูปร่างต่างๆ ซึ่งไอ้พวกนี้มันใส่แม่พิมพ์ได้ตรงนี้ ถ้าเกิดเราใส่รูปตะปู มันก็จะออกเป็นตะปูเป็นโบว์อย่างนี้ออกมา ก็จะใช้ copper ingot สิบห้า ในการทำ copper bolt หนึ่งอัน หรือเราจะมีเป็นแม่พิมพ์อีกอันหนึ่ง ก็จะเป็นแบบแผ่น แบบแผ่นใช้ ห้าสิบ อัน ตะปู สิบห้า แผ่น ห้าสิบ เป็นแท่งใช้ ยี่สิบห้า เอ เราก็จำไว้ว่ามันก็มีประมาณนี้แหละ ก็คือขุดแร่ copper ออกมา เอามาหลอมเป็นแท่ง แล้วก็มาขึ้นเป็นรูป เอ ง่ายๆเลย นะจ๊ะ ทีนี้ก็เรามาดูของทำกันบ้านดีกว่า ของทำตรงนี้ก็ไม่ยากเลย พี่บอกว่าไม่ยากเลยเสมอ smelter ก็ smelter เดิมๆเนาะ ใช้ pink sticky gear ซึ่งทุกคนน่าจะมีเล่น เล่นกันมานานน่าจะมีกันหมดแล้วเนาะ ทีนี้มันจะมี copper press เห็นไหมว่ามันใช้ steel rod ห้า อันที่เราเคยทำมาแล้ว แล้วก็ copper ingot ห้าร้อย นั่นเอง ก็คือไม่มีอะไรมาก ก็ตั้งที่ขุด และตั้งเตาเผาไว้ครบ ห้าร้อย พอครบ ห้าร้อย ก็มา craft เครื่องเนี้ย ง่ายดี ทีนี้มันจะมีอีกแร่หนึ่งที่เหมือนจะมาใหม่ แต่มันก็ไม่มาใหม่ นั่นก็คือ นั่นก็คือไปบ้านมาตาโตกันเถอะ <laughs> ทุกคนเห็นเครื่องนี้กันไหมครับ Steel Mill เอาง่ายๆคือ มันคือการเอาแร่ iron เดิมๆเราอะแร่เหล็กเดิมๆเราอะเออจริงๆ iron กับ steel มันต่างกันยังไงนะ <laughs> แร่เหล็กกับแร่เหล็กกล้าแล้วกัน
เหล็กกล้ากับเหล็กธรรมดา
เอาเป็นว่าพี่จะเรียก iron กับ steel เพราะว่ามันจะได้ตรงตามชื่อ item มันจะแร่ iron ที่เราเผาไปขายอยู่ทุกวันอะ มันจะลงไปเครื่องทำ steel mill มันเป็นการแปลง iron ให้กลายเป็น steel ก็ก็คือเผา iron ให้เป็น steel อีกรอบนึง แปลงแปลง item ซ้ำกันสองรอบเนาะ ทีนี้ก็เช่นเดิมเหมือน copper ก็คือ แร่ steel เนี้ยมันสามารถเอามาใส่เครื่องนี้ได้นี่ steel press ใช้งานเหมือนกัน ตะปู เอออาจจะใช้น้อยกว่า copper นิดนึงนะ ใช้แค่สิบเอง แต่ว่ามันก็หลายขั้นตอนกว่าแหละเอ่ออันนี้ steel plate ห้าสิบเท่ากัน แล้วก็ steel rod ยี่สิบห้า มีอะไรใช้ steel rod บ้าง เดี๋ยวพี่ต้องไปดูก่อน เพราะว่าพวกเครื่องแต่ละเครื่องตอนนี้มันมีการใช้ นี่นี่ เห็นไหมว่ามันว่ามันไม่ใช่ iron rod แล้วมันกลายเป็น steel rod เอ๊ะเดี๋ยวนะเมื่อก่อนเราทำ steel rod กับตรงนี้หรือเปล่า ใช่เมื่อก่อนเราทำ steel rod กันอย่างนี้
ใช่
เอ๊ะ steel rod ยี่สิบห้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันนี้ก็ยี่สิบห้าเหมือนกัน แถมมันต้องเข้าเครื่องด้วย craft มือเอาน่าจะไวกว่านะพี่ว่าเนี่ย
น่าจะเป็นเฉพาะคนขี้เกียจ
อ่า ทีนี้ก็ สมัยก่อนมันเป็น iron ไง มันเลยทำง่าย เดี๋ยวนี้มันต้องมานั่งแปลงเป็น steel อีกทีนึงเนาะ ก็ใครมาเล่นทีหลังอาจจะลำบากนิดนึง steel ก็ไปใช้กับพวกนี้ได้ พวก copper plate ได้ แล้วก็เครื่องเจาะก็ใช้ด้วย เอาง่ายๆคือเราต้องเริ่มจากการทำ steel ก่อนนั่นแหละ เอาแร่ steel มา craft มือเองก่อนแล้วค่อยเอาไปใส่เครื่องทีหลังเมื่อเรามีของเนาะ ทีนี้ก็มี steel mill เห็นไหมว่าเครื่องที่เปลี่ยน iron เป็น steel อ่ะ มันใช้ iron หนึ่งร้อยแล้วก็ gold ห้าสิบ พี่ได้ข่าวอัปเดตมาว่าทองจะมีโอกาสเกิดบ่อยขึ้นในเกาะ monster แล้วก็มีโอกาสได้ไม่ใช่มีโอกาสสิเรียกว่าได้ทองเยอะกว่าเดิมเลยเวลาไปขุด เออก็คือทองจะฟาร์มง่ายขึ้นละ ทีนี้ steel press ก็คือที่แม่พิมพ์ของแร่ steel นั่นแหละ ก็ใช้ copper plate copper rod steel rod อืมเอาง่ายๆคืออัปเดตครั้งนี้เป็นอัปเดตอุตสาหกรรมนะทุกคน จะเปิดโรงงานกันอย่างเมามัน แล้วก็นั่งทำแร่หลากหลายรูปแบบ ซึ่งแร่เอาไปทำอะไร มาตามพี่มาเลย ไปที่เมืองกันเลยโอเค เมื่อเราเข้าเมืองมาแล้ว mechanic เขาเป็นคนรับซื้อแร่อยู่ ซึ่งก็จะมี copper ingot แท่งละหก copper bolt หรือตะปูทองแดง อันละสองร้อย แต่มันก็ใช้ ingot หลายอันทำนะ แล้วก็ gearbox สามหมื่นอ่ะโอเค เดี๋ยวพี่จะพาไปดู gearbox ถ้าถามเรื่อง gearbox ทำไม gearbox ถึงแพงขนาดนั้น พี่แนะนำให้เราไปดูในแท่งตีเหล็ก เดี๋ยวดูจากบ้านพี่ก็ได้ ยังไม่ได้ทำต่อเลยเนี่ย นี่เห็นไหม gearbox ใช้ copper rod สิบ อัน แล้วก็ใช้ steel bolt ห้าสิบ ใช้ steel plate ยี่สิบห้า เราก็ต้องแบ่ง steel เป็นสองทางอะเนาะทำ bolt อันหนึ่งทำ plate อันหนึ่ง แล้วก็เอา copper แยกมาทำ rod อีกอันหนึ่ง เราก็จะขาย gearbox สามหมื่นได้รัวๆเลยนั่นเอง เพราะว่าเหมือนผู้พัฒนาเขาจะรู้แล้วว่าพวกเราอะชอบฟาร์มกับไอ้ผลเบอร์รี่ใช่ปะล่ะเขา nerf ราคาเบอร์รี่ลงแล้วนะ แบบ พี่ไปอ่านใน update log มาเขา nerf เบอร์รี่อ่ะยี่สิบสอง ใช่ ราคาแย่กว่าแครอทอีกแล้วเนี่ย เคาน์เนอร์เบอร์รี่แหละ ทุกคนแนะนำให้เปลี่ยนมาเล่นอุตสาหกรรมกันนะครับ ทีนี้จะมีอัปเดตเล็กๆน้อยๆ เช่น มีตู้ปลาเห็นไหม แมตาโตมีตู้ปลาด้วย นี่เห็นไหม เป็นตู้ปลา มีทั้งตู้ปลาใหญ่และตู้ปลาเล็ก พี่ชอบไอเดียการแต่งบ้าน แต่งตู้ปลาของแมตาโตมากเลย ก็คือปลาที่เราตกมาได้นั้น เราจะเอามาใส่ในตู้ปลาได้ แมตาโตของในตู้ปลานี่มันมาเองใช่ไหมหรือเราต้องใส่เอง
บูปิน
แล้วต้องหาบูปิน
ได้จากการตกปลา
อ๋อ คือเราต้องตกปลาแล้วก็มาใส่เองใช่ไหมอ๋อ นี่ไง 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 ก็วิธีแต่งตู้ปลาก็ไม่ยาก ก็ใส่ปลากับใส่ของที่ตกแต่งเข้าไป มันใส่ได้สามช่องไง สมมุตินะแมตาโต ถ้าสมมุติพี่ไม่ใส่ของตกแต่งพี่จะใส่ปลาได้ถึงสามตัวเลยใช่ไหม
ใช่
ว้าว ดีมาก ทีนี้ตู้ปลามันอยู่ในโต๊ะนี่ มันอยู่ใน Carpentry Carpentry Bench ก็จะเป็นโต๊ะงานช่างนั่นเอง ไม่ต้องปลดบูปิน เพราะว่ามันก็เหมือนกับที่ขังหิ่งห้อยอ่ะ แต่มันโชว์ปลาได้ โดยของคราฟก็คือใช้บล็อกแก้ว บล็อกไม้ แล้วก็ crystallized aquamarine อันนี้ซีดมาก พูดจริงๆ เคาะกันมันเลย พี่จำได้ว่าตอนเคาะในน้ำอ่ะ มันถึกสุดๆ แล้วกว่าจะได้แต่ละก้อน ฉะนั้นคนที่มีตู้ปลาพี่คิดว่า อืม สู้ๆนะ <laughs> อยากมีตู้ปลาเยอะๆจังเลย เราก็ต้องไปลงดำน้ำไปขุดไอ้นี่ แล้วก็ตู้ปลาใหญ่ ใช้ตู้ปลาเล็กสองอัน อ่า ก็จะได้ตู้ปลาใหญ่นั่นเอง แต่พี่ว่าพี่ชอบตู้ปลาเล็กมากกว่า แมวโตมาทำอย่างนี้มันสวยมากเลยเนี่ย อันนี้พี่พูดตรงๆกันพี่ชอบมาก พี่เห็นอะไรพี่ว้าวเลย เฮ้ย เราแปะไฟไว้ด้านหลังด้วยนี่ แล้วแต่ละไฟก็มีหิ่งห้อยแสงไม่เหมือนกันด้วย เออ ใช้ได้ใช้ได้ เพราะว่าพี่เห็นว่าเวลาเราแสงมาแปะหลังเนี่ย ตู้ปลาเหมือนสีบรรยากาศในตู้มันจะเปลี่ยนไปด้วย ถือว่าไอเดียดี อ่า ใช่ แล้วก็มี Weapon Stand แล้วนะครับ Weapon Stand นั่นคือเป็นของที่เอาไว้โชว์อาวุธหรือเอาอุปกรณ์ทั้งหลายอะ สมมติถ้าพี่ลากเอาตะข่ายออกแล้วเอาดาบมาใส่เนี่ย มันก็จะ โอ้โห ทำไมเอามาโชว์อย่างนี้ล่ะ มุมนี้มันสวย สวยซะนี่กระไร เออ สมมติพี่โชว์คอนอย่างเงี้ย แต่แบบโตๆเมื่อกี้โชว์ตะข่าย ก็หมดแค่นี้แหละครับทุกคนสำหรับอัปเดตในรอบนี้ก็จะยุ่งยากกับการทำอุตสาหกรรม แล้วก็การหาตู้ปลามาตกแต่งบ้านเฮ้ยพี่ชอบตรงนี้เลยพวกพวกเราเล่นมุกเดิมเลยพี่ทนไม่ไหวละ <laughs> อุ้ยอ้าวของพี่มันไม่ไปแล้วรอบนี้ฮ่าได้แล้ว ก็นั่นแหละครับสำหรับอัปเดตนี้ก็จะมีแค่นี้แหละ ตู้ปลากับอุตสาหกรรม แล้วทีนี้ก็เห็นว่าอัปเดตหน้านะ จากรูปหลุดพี่เห็นว่าสิ่งที่พี่อยากให้มีตั้งนานแล้วที่พี่เคยแนะนำเขาบอกว่าจะมี Animal แน่ๆเลยเห็นไหมมีวัวขนาดนั้นน่ะ แสดงว่าแพทหน้าน่าจะประมาณสัปดาห์หน้านะครับ ของวันศุกร์น่าจะมีอัปเดตเพิ่มสัตว์เข้ามา เพราะว่าพี่คิดว่า เอ ไอ พึ่งน่าจะผ่านเนาะเขาถึงแบบเริ่มเพิ่มวัวมา อาจจะมีมากกว่าวัวก็ได้ เดี๋ยวเรารอดูสัปดาห์หน้านะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปเสมอมาพบใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ นี่บ๊ายบาย เฮ้ยเหนื่อยจังเลยได้ไปนอนแล้ว